ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ กลับมาแล้วนะฮะ อยู่ในมุมที่คุ้นเคยนะฮะ กับภาพข้างหน้าที่คุ้นเคยนะ เห็นแค่มือเหมือนเดิม โอเค ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ได้ฤกษ์สักทีนะฮะ ที่จะได้มาเปิดกล่องของใหม่นะฮะ ของสัปดาห์นี้นะครับสำหรับอันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ จาก Gundam Breaker Battlogue นะครับผม อันนี้เป็นกล่องที่ 1 เลยนะครับ Gundam Helios นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวหนึ่งก็คือ Elios นะครับ อันนั้นน่าจะเป็นตัวแรกนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว Helios นะครับ แต่ว่าเป็นสินค้าเบอร์แรก แล้วก็ตัวนี้จะรวมหลากหลายเป็นชิ้นส่วนหลายตัวมากนะครับ ปีกเนี่ยมาจาก Freedom และแน่นอน ช่วงไหล่เนี่ยเขาว่ามันเป็น Psycho Frame นะฮะจากยูนิคอร์นตัวมือนี่ Destiny นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ของตัวเนี่ยน่าจะมี F91 ปนด้วย เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจ ข้อมูลมาจากตรงไหน ก็ข้างหน้ากล่องนี้เอง แค่นั้นเองนะฮะ โอเค มือเนี่ยมาจาก Destiny เนาะตัว F91 นะครับ แล้วก็part อาวุธนะฮะ นี่พวก Satellite เนี่ย Double Satellite Cannon เนี่ย ก็คือจาก Gundam X นั่นเองนะครับ มาจาก Gundam X นะฮะ ปีกก็จาก Freedom ตามนี้นะครับ อาวุธมีอะไรบ้าง Plasma นะฮะ Fiosina Beam Cannon นะครับ ก็คือตัวมือตรงนี้นะครับ ตัวปืนนะฮะ มี Beam Saber Beam Shield นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น บาเรอีน่านะครับ Plasma Beam Cannon นะครับ ก็คือเป็นปืนที่อยู่ด้านล่างนะ ปืนที่อยู่ด้านบนก็คือตัว Double Satellite Cannon อันนี้จะเป็นเหมือนของกันดั้ม X นั่นเองนะฮะ อันนี้ตัวหุ่นเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะฮะ กล่องจะเป็นกล่อง number 01 นะฮะ High Grade 1:144 นะครับ Gundam Helios และมันมีเบอร์ 02 นะครับ ขายพร้อมกัน บางร้านก็ขายเป็นแพ็คคู่นะฮะ แต่ผมบอกเลยนะสะพานเหล็กไม่น่ามีขายแล้วนะครับ วันที่ผมไปเดินเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ ตัวนี้เอามารวมกับอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ก็คือ Gundam Life Land Heaven นะฮะ ก็คือเอา part อาวุธมาใส่นะครับ แล้วก็เอาชิ้นหน้าอกมาใส่ตัว body เห็นไหม เอา body นะครับมาใส่ เอามือมาใส่เปลี่ยน เอา part อาวุธมาใส่นะครับ ก็คือเป็นการ customize เองของตัวเรานะฮะ ตามนี้ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ แล้วก็ภาพกล่องรอบกล่องทั้งหมด เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เปิดกล่องนับถุงนับแผงกันเช่นเคยนะครับ ป้องกันการ ชิ้นส่วนหลุดหายนะฮะหรือมาไม่ครบ ถุงที่1นะครับ ถุงที่2ถุงที่3ถุงที่4ถุงที่5เยอะแล้วฮะสำหรับไฮเกรด และ คู่มือครับผม ในส่วนของคู่มือนะครับก็เป็นแบบแผ่นพับนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของ box art เดียวกับทางหน้ากล่องเลยนะครับและนี่ก็เป็นภาพ artwork การ์ตูนนะครับ ที่จะบอก ส่วนสูงนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ แล้วก็ รหัสโมเดลของรุ่นนะฮะสูง 19.1 เมตรนะครับ น้ำหนัก 50.3 ตันนะฮะ คนสร้างดีกว่า หรือคนสร้างเนาะ <laughs> น่าจะเรียกว่าคนสร้างนะ ก็คือริวเซฟุโดนะครับ นี่ หน้าตาของผู้สร้างนะครับ ตัวแอนิเมชันมีแล้วและเช่นเคยผมยังไม่ได้ดูนะฮะ ต้องสารภาพว่ายังไม่ได้ดูนะฮะ แล้วก็เป็นแผงนะครับของชิ้นส่วน part ประกอบนะ ด้านนี้เป็นหน้าสีนะครับ นี่ แล้วก็ แบบประกอบก็แปลกตายอมรับว่าแปลกตานะครับ ซีรีส์นี้เหมือนทำเรื่องของคู่มือใหม่ด้วย นี่ ก็เริ่มตั้งแต่การต่อ part เขาพยายามแยกให้มันเป็นสัดส่วนที่แบบ สามารถเอาไป custom แบบง่ายๆนะตามความคิดผมนะ ก็คือน่าจะเล่นด้วยกันกับซีรีส์เดียวกันแบบได้ง่าย ๆเลยอะ เอาไป ยัดนู่นยัดนี่ใส่นู่นใส่นี่น่าจะได้ในทันทีนะครับ โดยที่มือใหม่น่าจะเอาไปเล่นกันอย่างง่าย ๆเลยนะ ก็ด้านหลังนะครับ มันจะมีบอกเลยเนี่ยว่า มาจากหุ่นตัวใดบ้างนะครับ ก็อย่างที่เขียนตามข้างกล่องเมื่อสักครู่นะ ก็จะมีทั้ง Gundam X นะครับ แล้วก็ Destiny Freedom นะครับ ตรงเนี้ยก็คือของ Freedom เอ้ยไม่ใช่ Freedom สิ Destiny ก็คือ Plasma Fiosina Beam Cannon ก็คือตรงลำแสงที่ฝ่ามือนั่นแหละนะครับ ปีกนะฮะ ก็ Freedom นะครับ ปืนนะฮะ ก็ Gundam X อันนี้ก็น่าจะเป็นท่าไม้ตายนะฮะ Helios Test Cannon นะครับ ตัวของปืนนะครับก็คือ High Energy Beam Rifle นะครับ แล้วก็จะเป็น Large Beam Source นะครับ แล้วก็ Beam Shield ตามนี้ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงนะฮะต่างๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไร เรามาเริ่มกันที่แผง A นะครับ อันนี้เป็นแผงใหม่นะ multicolor นะครับ ก็จะเป็นสีขาวสีแดงนะครับ ชิ้นใสสีเขียวนะครับ แล้วก็ part ชิ้นสีเหลืองนะครับ มาดูร่องลายดีกว่า ตัวขานี่เป็นขาที่ออกแบบมาใหม่นะครับ พวกนี้เป็นกระบังเท้านะครับ part ชิ้นใสนะครับ อันนี้เป็นของชิ้นโล่นะครับ แล้วก็ ตัว beam saber เนี่ยให้มา2ชิ้น แจ๋วนะฮะ part ชิ้นหน้าอกเนาะ อันนี้ก็ ติดตรงหน้าอกเหมือนกันนะ เป็น part ชิ้นใส แจ๋วเลย นี่ แผง A ครับผม ต่อมาเป็นแผง B นะ แผง B นี่เบิ้ลมาคู่นะครับ นี่ แน่นอนว่าขากับไหล่เราคงไม่ได้ใช้นะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นของ Freedom อยู่แล้วแหละนะฮะ นี่ตัว beam saber ตัวของตัวนี้ใช้แต่หมายถึงขากับไหล่อ่ะไม่น่าจะได้ใช้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ เบิ้ลมา2แผงเป็นของเก่าของปี 2015ของปี 2015 นะครับ ต่อมาแผง C นะครับ ก็เป็นของ Freedom นะครับ แต่ว่าFreedom มันเป็นสีน้ำเงินเนาะแต่เนี้ยเขามาเป็นสีขาวนะครับ นี่ เป็นปีกของ Freedom ต่อมานะครับก็คือ C1 นะครับ แล้วก็ C2 นะฮะ มันจะเบิ้ลตรงไหนแถวๆนี้นี่ เบิ้ลตรงนี้นี่ C1 C2 เป็น part ชิ้นโครงนะครับ อันนี้เป็นแผงของ Destiny นะครับ เป็นแผงของ Destiny นะฮะ ต่อมาแผง D นะฮะ อันนี้ก็เป็นแผงของ Freedom นั่นเองนะฮะ จะมี part หน้าอกของ Freedom นะ แล้วก็ part ปีก backpack โล่ อันนี้แผงใหม่นะครับ แผง E เป็นชิ้นอกนะครับ กระโปรงข้างกับ แล้วก็ชิ้นไหล่นะที่เป็นเหมือนแบบ เป็นไซโคเฟรมนะฮะของยูนิคอร์นนั่นเองนะฮะเราใช้ชิ้นไหล่ตรงนี้ใช้เท้าตรงนี้นะฮะใช้หน้าอกอันนี้กระโปรงข้างก็อยู่ตรงนี้นะครับ แผง F นะฮะก็เป็นแผงใหม่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระโปรงหน้ากระโปรงหลังชิ้นหน้าอกด้านบนนะฮะชิ้นด้านหลังนะครับ ที่ติดกับแพ็คนะครับ หัวอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ part ชิ้นเขานะครับ part ชิ้นปากนี่ แผง G นะฮะ part ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นชิ้นส่วนข้อต่อ แผง PC ครับผม ตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หรือว่าสติกเกอร์กระดาษนะครับ เน้นไปทางสีเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นแบบเส้นๆซะมากกว่านะฮะ และนี่ก็คือแผงทั้งหมดนะครับของตัว Gundam Helios นะฮะ จะมีทั้งหมดอยู่ 11 แผงนะครับ อันนี้คือนับรวม PC ให้แล้วนะครับ มี 1 สติกเกอร์นะครับ แล้วก็แผงทั้งหมดเนี่ยเน้นไปทางสีขาวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวของหุ่น Helios เนี่ยก็จะมาจากหลายๆส่วนนะครับ ตามที่บอกว่าไหล่ก็มาจากยูนิคอร์นนะฮะ ปีกนะครับมาจากฟรีดอมนะครับ มือมาจากเดสตินีนะครับ ตัวมาจากกันดั้ม X นะครับ แล้วก็เอาไปเล่นกับตัวของ Life Land Heaven นะครับ ก็คือกล่องเบอร์ 2 ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวกล่องเบอร์ 2 เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที และนี่ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับของที่อยู่ทั้งหมดนะครับในกล่องเบอร์ 1 นะฮะ จากในซีรีส์ใหม่เลยนะฮะ Gundam Breaker Battlogue Gundam Helios นะฮะ ก็สำหรับคลิป Speed Build มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อ่ะเท่านี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องใหม่และสำหรับการกลับมาที่ไม่ได้ทำคลิปสักหลายวันเลยนะครับ โอเคสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ไปแล้ว